ตอนนี้ ก็อยู่ที่ทุ่งนาทางจะไปกาดเต่าครับโอ้โหบรรยากาศดีมากๆครับโอ้โห แต่ละคนสุดยอดดูบรรยากาศครับมันเป็นอะไรที่ใช่มากเลยครับ สุดยอดจริงๆ เก็บบรรยากาศระหว่างทางให้ดูนะครับเพื่อนๆครับมันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆก็เดี๋ยวไป ติดตามกันเรื่อยๆนะครับอ่ะบรรยากาศทุ่งนาครับอ่ะ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้คือเราอยู่ที่ไหนแล้วนะ
อยู่ที่กาดเต่า
กาดเต่านะครับอ๋อครับอ่ะขอให้น้องแป้งเป็นพรีเซนเตอร์นะกล้วยนี่กล้วยอะไรนะ
กล้วยแดง
กล้วยแดง
อ๋อกล้วยแดงเหรอ ครับ
กล้วยนี่ปลูกยากนะเนี่ย
อ๋อ
อ๋อครับครับ
เอามาจากที่ในป่าเนาะ
ครับครับ
ที่นี่มันหายาก
อร่อยนะเนี่ย
อ๋อครับ แปลกนะกล้วยนี่เนอะครับ
ไม่แพงไม่แพงที่นี่เขานำจากในสวน
เท่าไหร่ครับอ๋อนี่สิบห้ารักเธอครับ <laughs> สิบห้ารักเธอ
เอาใครมาด้วยครับ
ห้าร้อยจานเอง
ห้าร้อยจาน
จ้าสามสิบบาท
กระอื้อกระอื้อ อ๋อหนึ่งเอง
อ๋อ
สามสิบบาทเอง
ครับครับครับอืม
น้ำหนัก
ก็ที่นี่คือชาวเขาอาขานะครับผม
ครับ สุดยอดครับ <laughs> ครับ อ๋อครับน้องน้องแป้งเป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะไปไปข้างหน้าดีกว่าครับ แล้วก็สิมฮักรักเธอของเราครับ <laughs> ครับ
ตาตัวนะครับผม อันนี้ตลาดก็เพิ่งเปิดนะครับ
อ๋ออันนี้อะไรคะน้องแป้ง
ถ้าเป็นเวลานี้เราจะเล่นกันเนี่ยเป็นห้อง
เล่นเอาไปเล่น
อ๋อไปเล่นอ๋อเหมือน
หมักนิ่มอ่ะ
หมาก
นี่ชาวบ้านที่กัดบุ้งยังเล่นอยู่นะเนี่ย
หมักนิ่มอ่ะเราต้องตั้งแล้วก็มีคนเล่นกัน
อ๋อ
อ๋อ เล่นดีดกันนะ
อ๋อครับอ่า
เล่นก่อนสงกรานต์อันนี้ก็สงกรานต์สงกรานต์
เราเคยเอาตั้งแบบนี้ไง
ครับครับอ๋ออ๋อครับครับ
ถ้ามันล้มไปเราก็
อ๋อ
ชนะแล้ว
แล้วแล้วเขามีวิธีการเล่นอยู่เนาะ
มี
ครับครับน่าเล่นเนาะ <laughs> ไปไปโอ้ของขายเยอะแยะมากมายครับตื่นเต้นมากครับ อ่ะอันนี้ตอนนี้เราให้นางเอกน้องกวางไปกับคุณแน่นะครับแล้วก็
สลับกัน
ขอยืมขอยืมตัวน้องแป้งมาเป็นนางเอกช่องนี้นะครับ <laughs> สลับกันครับตอนนี้ ของขายมากมายเนาะ
ค่ะ
เออ
ผักกูดเยอะเนาะ
น้องน้องแป้งถ้ามีอะไรน่าสนใจ present ได้เลยนะครับ <laughs> ไม่สูงค่า
อ๋อแม่สิมฮัก
อ๋อแม่สิมฮักครับ <laughs> คุณแม่สิมฮักนะครับไม่สูงค่า <laughs> ตอนนี้
นี่มาขายพัก
อ๋อคุณแม่สิมฮักเองเหมือนคล้ายๆกันเลยครับครับครับ แคบหมูแคบหมูที่นี่ก็มีขายเนาะอ๋อนี่อันนี้บอกไฟ บอกไฟเนาะบอกบอกไฟครับบอกไฟเราพูดเหมือนกันเลยเนาะครับเหมือนภาษาไทยเลย <laughs> ครับ บอกไพ่เหรออ๋อครับ คุณนกเอี้ยงก็เอามาเป็นสีสันร่วมแจมกับน้องแป้งนะ เมื่อวานเราก็คุยกันไปเรื่อยๆเนาะระหว่างภาษาเหนือกับภาษาเชียงตุงเนาะ
เริ่มรู้ภาษาแล้วเจ้า
ใช่อ่าเจอซิมฮักละ
อย่ายิงนะ อย่ายิง
อย่ายิงอย่ายิงอย่า
สิ ซิมฮักนี่ ปืนฉีดน้ำตลอดเลยน่ะปืนปืนฉีดน้ำมาเนี่ย ครับสวัสดีครับ อะไรนะคะ
ปลาฟุดไง
อ๋ออันนี้นี่เหมือนเหมือนเมื่อวานที่ไปกินเลยเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย
เหลา
ข้าวอะไรนะ
ข้าวมูลเหลา ข้าวโหนมเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวมูล
ข้าว อ๋อข้าวมูลเหลา
ดาวนี่คือดาวอันเนี้ย
ดาว
อ๋อข้าวมูลข้าวมูลดาว
นี่นี่คล้ายๆลาวมาดูใกล้ๆได้ครับ
เออก็มันดาว
อ๋อข้าวมูลดาว
ข้าวโหนมไม่คล้ายๆกับลาวนะครับ
คล้ายๆครับ
ใกล้ๆได้ลูกสาวก็สวยนะครับผม
ถ่ายก่อนก็ได้
โอเค
ชิมดูก็ได้นะครับ อันหนึ่งแค่ห้าสิบจานก็ต้องกินสองอันก็ประมาณหนึ่งร้อยนะครับผม
ครับ ครับเมื่อวานกินแล้วครับ
มันน่าจะมีของกินแปลกๆนะครับ
น้องสาวสิมฮักเหรอคะ
ครับ
ข้างหลังอ่ะ
อ๋อนักสาวสิมฮักนะ
อะไรมาเอ้ยจะถ่ายได้ไหม
มาทักทายกล้องหน่อย
ครับดูหน่อยยิ้มหน่อยแล้วยิ้มหน่อยแล้ว <laughs> อายอายอยู่อายอยู่อายอาย
ไปไปฝั่งนี้ป่ะ
อายอยู่ไปเลยไปเลย
ครับครับอ่าครับครับไป
เราเพียงมันเท่ามัน
อาจจะอธิบายไม่ครบถ้วนก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเก็บให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ เพราะว่าของขายเยอะแยะเลยผมก็ตื่นเต้นครับมาครั้งแรกก็ได้สัมผัสบรรยากาศของที่นี่ก็รู้สึกประทับใจครับ แค่เส้นทางที่ผ่านมาก็เป็นทุ่งนาสองข้างทางสวยงามมากแล้วก็ ดูอะไรที่เป็นสีเขียวตอนเช้าก็มันเป็นอะไรที่สบายตานะครับ อ๋อนี่ข้าวซอยเลยนะ ต่อไปคะนี่อะไรคะ
ข้าวปุนโถ
ข้าวพื้นถั่วเหลือง
เหลืองข้าวปุนถั่วเหลือง
อ๋อข้าวข้าวข้าวฟืนถั่วเหลืองอ๋อแต่
ใช่ แล้วค่ะมันเป็นเขาจะทำเป็นก้อน
ถ้า อ๋อ
มันเป็นก้อนแล้วก็ข้าวฟืนแบบเนี้ย
ข้าวฟืนอ่ะ
ครับครับถ้าถ้าภาษาจีนแล้วข้าวข้าวพื้นโถ
ข้าวปุนโถเหลือง
ข้าวพื้นโถเหลืองอ๋อครับเหลืองข้าวข้าวพื้นโถเหลือง
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้อะไรคะน้องแป้ง
มันห้องเป็นจ่อเนาะ แม่จ๋อ เป็นจ่อ
แป๊ะจ๋อ
น้อย
อ๋อครับครับครับ <laughs> อ๋อเขาขายเป็นถุงๆแบบนี้เนาะไหนมัดถุงๆแบบนี้ครับ
อะไรอ่ะ
ปลาอะไรคะน้องแป้ง
ปลาปลาปลาสังอะ
ในปลาเมืองมาในเมืองไทย
ปลาเมืองมัน
อ๋อ
ปลาปลาเป็นเกลือ
ในปลาเกลือเหลือง
ปลาเกลือเหลือง
ปลาเกลือเหลืองเออ
ปลาเกลือเหลือง
<laughs> อ่ะเจอกันนะ <laughs> ชนกัน <laughs> ชนกัน <laughs> อ่ะวันนี้น้องกวางอยู่กับคุณอาแน่นะครับแน่ สิมฮักจะพาไปเที่ยวที่บ้านไหมครับวันนี้
ครับผม ครับครับ ตามผมไปเลยถ้าถ่ายเสร็จนี่ก็
อ่ะ ได้ได้บ้านบ้านสิมฮักชื่อบ้านอะไรนะครับ
ไปแอวบ้าน บ้านแงนะครับผม
บ้านแงน
ครับ
โอเคผมจะได้สัมผัสละ
กำลังสร้างสะพานแล้วก็สร้างโรงเรียนอยู่นะครับผม
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวไปทำบุญกัน
เดี๋ยวไปทำบุญกันเนาะครับ
ครับผม วันนี้ก็อยู่ที่บ้านผมทั้งวันเลย ช่วยกันทำข้าวนมข้าวแอบที่เราทำ
เนาะ
โอ้ได้เลยได้เลยได้
นั่นน่ะ กำลัง
ได้บรรยากาศ
เลยชอบชอบชอบ
ครับผมครับ
บ้านสิมฮักผมเคยเห็นในคลิปในแบบบรรยากาศดีมากๆเลยครับ
ครับ ครับผมครับครับ
อืมครับ
พกปืนมาได้วยเหรอคะ
<laughs> ปืนฉีดน้ำนะนี่คือปืนฉีดน้ำนะ <laughs> กล้องมีปัญหานิดนึงครับเอาใหม่ครับ
ปืนฉีดน้ำค่ะ
เออขายก็ขายเหมือนกันเออ
<laughs> เมื่อกี้เจอใครนะอ๋อเจอน้อง
เร็วพอผ้า
อ๋อเจอน้องหมวยใส
เร็วพอผ้าเนาะ
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาจริงวะเอาจริง
น้องอะไรนะ น้องหมวยใสเหรออ๋อ
พี่เบียร์อย่าไปใกล้นะ
อ๋อขอขอถ่ายน้องน้องน้องหมวยใสเหรอครับ
น้องมวยใส่ก่อนก็ได้นะ
อ๋อขอถ่ายนะครับโอ้
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายรูปหน่อย
ครับครับผมครับ อ๋อน้องหมวยใสนะครับฮะ
มาได้ไม่ได้ไม่เข้ากาเข้ากา
อ่ะ เดี๋ยวโอ้โหบรรยากาศชื่นมื่นครับเข้าเข้ามาหมดเลยครับ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยหนึ่งสองสามทางนี้ผมหมดร้านน้องมาหน่อยครับ
เดี๋ยวนะนะ
เขา
พูดร้านน้องอ่ะ
อ๋อได้ได้ได้อ่ะสิบห้าถ่ายรูปให้นะครับ
มามามา โทรศัพท์มา
<laughs> อ่ะดูบรรยากาศโดยรวมนะครับอ่ะตอนนี้สิบห้าถ่ายรูปครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับผม
โปรโมทร้านมวยใส่หน่อย
ครับ
เลยเดี๋ยวมาให้หมดเลยยกเว้นแก
อะไร
เอากันเลยกันเลยเข้ากันเลย หนึ่งสองสามยิ้มหน่อยครับ ปาดอีกรูปหนึ่งครับผม
โอ้โลโลอ่ะโอเคครับถ่ายรูปกันนะครับ
มาตั้งมวยใส่ของลูกว่า
<laughs> สุดยอดครับ
นายสิบจะไทยขโมยใส่เหรอ
<laughs> อ๋อน้องหมวยสายขายเสื้อผ้านะครับ
เอาไปมาไปมามา
<laughs> ไปไปเข้าไปไปเข้าไปอ่ะ
ไปสองคนพอแล้ว
<laughs> ถ่ายสองคนอ่ะเป็นไงบ้างครับไปอยู่ที่ช่องคุณพี่แน่เป็นไงบ้างครับ
จะเอารูปไปลง
เจ๊แน่พาทัวร์
อ๋อพี่แน่พาทัวร์นะครับ <laughs> อ่ะขอน้องหมวยใสอ่ะน้องอันนี้เป็นร้านของน้องหมวยใสเลยใช่ไหมครับ
พาทัวร์ ใช่ค่ะ
อ๋อน้องน้องหมวยใสนี่ก็ออกช่องพี่แน่บ่อยเหมือนกันเนาะครับออกห้องสิมฮักด้วย ครับมามาถ่ายบ่อยไหมครับสิมฮัก
ใส่ก่อน
อ๋อ
จะมีถ่ายยี่หรือไอ้
อ๋อได้ อายน้องอาย
ใกล้กันไป
อ๋ออ๋อนี่นี่อายใกล้ๆหน่อยอายประมาณนี้นะครับ
ลาเด้ลาเด้
ถ่ายเร็ว
ใครๆที่มากัดเต่านะครับอย่าขาดร้านหนึ่งนะครับเนี่ยเนาะ
อ่าครับ มีมีมีอะไร
ตลาดได้แค่ห้าวันหนึ่งครั้งเองเนี่ยเนาะ
หาสาวชื่อชื่ออะไร
อ๋อ
ห้าวันหนึ่งครั้งเอง
อ่าเปิดเปิดทุกวันไหมครับ
ชื่ออะไร
ชื่อยังอ่ะ
ไม่เปิดทุกวันนะครับ
แล้วแล้วสิมฮักเอาแฟนมาด้วยป่ะวันนี้
อ๋อครับครับครับ
ฮะลาสาว
ชื่อยังอ่ะ
ฮะ
โอเคขอบคุณน้องหมวยสายมากเลยครับ
แฟนสิมฮักชื่ออะไร ถามชื่อแฟน
เอ้
<laughs> ไม่สูง
สิมฮักก็ได้
ยถามนางเอกเขาให้เราให้
ค่านะครับไม่สูงค่า <laughs> ไม่สูงค่าอายอายอาย
อายุ อาสักกันนี้ค่ะ ไม่ตอบเลย
เสื้อ
ลอกถามไม่ได้ มวยสาย แล้ว ปกติสิมฮักมากับใครมาคนเดียวหรือมากับใคร อ๋อรู้
เอาละเอาละโดนปล่อยโดนปล่อยความลับละ
รู้แล้ว นะหมดสิทธิ์แล้วนะสิมฮักสิมฮัก
<laughs> หมดสิละ
จริงหรือเปล่าไว้ใจมา
หมดสิทธิ์แล้วมากับแม่
อ่าถ่ายสาวๆ
กับเมียหรือเปล่า
เย
ถ่ายนางเอกแล้วดีกว่าถ่ายนางเอกแล้วดีกว่า
้
สีสันนะครับวันนี้ครับกาดเต่าครับเดี๋ยวก็คงจะไปบ้านของสิมฮักรักเธอนะครับ
พูดในคลิปผมไม่ใช่
ครับ
จริงหรือเปล่า
<laughs> สิมฮักก็ถือปืนฉีดน้ำนะครับ <laughs> แซวเล่น <laughs> ครับ
ตอนนี้เขา
แล้วก็ดูการทำงานของ
ถ่ายหน้าไม่ได้แล้วเลยจับกล้องแล้ว
คุณอันแน่ออนทัวร์ด้วยนะครับ
ทำยาวแล้ว
ตัดให้วับให้แตกเลยอะ ปีศาจวันนี้ก็ให้ทุกคน
อ่าน้องสาวพี่สิมฮักชื่ออะไรนะคะ
สวยนะ
ชื่อชื่อชื่อ
อ่ะของขี้อาย
อ๋อชื่ออะไรชื่ออะไรนะ
ต้องลองถามว่าแฟนแฟนของสิพักชื่ออะไร
ต้องรอ น้องน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อนางหมวยคำ
เขาไม่ตอบ
หมวยคำ
ครับ
อ๋อน้องหมวยคำนะครับอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุเท่าไหร่ หลายปีแล้ว
ไม่ตอบเลย
รั่ว
ไม่น่าด้านเหมือนพี่ชายเลย
<laughs> น่ารักกันเนี่ยน้องน้องสิมฮักน่ารักกันเนี่ยจะ
อายุ
ก็ลง
โปรโมทให้
เท่าไหร่
หลานหรือลูกสาวเนี่ยพี่ลูกถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นหลานอะเขาไม่ติดอย่างนี้นะคือเขาจะเป็นลูกแก
เออ
เนี่ยจับไม้จับมือพอเห็นกล้องตอนนี้สะบัดหลุดสะบัดหลุดตกลงเป็นลูกคนไหนลูกคนแม่คนไหนเนี่ยบอกพี่
ครับ
ไม่รู้แม่มันเยอะเกินไปหรือเปล่า
มาโดยดี
เล็กไม่ไหว
อ่าเขาแซวไปแซวมาเราถ่ายนางเอกดีกว่า นี่ข้างหลังสามสาว
ลาวก็มีประเทศไทยก็มีเชียงรายมีเชียงใหม่มีเชียงตุงมีโอ้โห
น้องน้องแป้ง น้องแป้งกับน้องกวางหันหน้ามาหน่อยแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่แกนะ
ขอถ่ายหน่อย
โอ้ยเนี่ยพูดถึงใจแล้วเนี่ย
ครับ สองสาวเชียงตุงกับเชียงใหม่นะครับ
สองเชียง
สองเชียง
เชียง
รู้สึกว่าตั้งแต่มาเจอกันนี่โอ้โหรู้สึกว่าจะเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยแล้วเนี่ยสนิทกันนะเนี่ยสงสัยหลังจากนี้ไปคงแอบคุยกันทางเฟซแน่เลยนะ
พี่พัก พี่ไปบอกแฟนได้ไหมเนี่ย ฝาก เอาเบียร์ให้จบก่อน เลิกก่อนเลิก
<laughs> ครับโอเค ครับ
แน่เลย
แถวนี้สวยเป็น
อ่ะ คุณน้องเอียงซื้ออะไรครับ
แล้วปลา
ซื้อไปฝากน้องพี
ซื้อไปฝากน้องพี
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปบ้านแกก่อน
น้องพี น้องพีอ่ะที่เป็นสร้างสีสันแล้วนะอันนี้คืออะไรนะผ้าอะไรนะ
พี่พี่สีนี้สวย
จับแต่งงานแก้ทาง
ผ้าถุง
ผ้าถุงอะไรนะคะน้องแป้ง
แต่งงานเขาหมด
ซินนั่งอุเปมน่ะ
อะไรนะครับ
ซินนั่งอุไป
อ๋อและ
เป็นซินที่แบบชุดนาง
ลงไปเลย
สวยไหมคะ
อุเปมอ๋อที่พี่ใส่วันนั้น
อ๋อ
เออใช่แล้ว
เป็นสิ้นของชุดนางอูเปม
อื
ใช่
มครับ
จะเอากับคือเราคงจะได้ใส่ไปไหน
ครับอ่ะสาวๆเลือกสิ้นนะครับผ้าสิ้นอ่ะ
ใส่ใส่วันผูกอ่ะ
<laughs> ครับ โอเค
กินแล้วรอ
อ๋อ น้องคนที่อ่าลำกับอะไรนะ น้องกองคำกองคำครับ
กองคาม
คุณแน่พามานะครับไหน
อยู่ อยู่บ้านกอง
บ้านก้อง
บ้านกอง
บ้านก้อง
ใช่อยู่บ้านกล้องคือจะมีทางไปอ่าไปก่อนถึงวัดซาว
อ๋อครับ
ถึงบ้านกล้องแล้วก็เลี้ยวไปลงวัดซาว
อ๋อ ครับครับอืม
วัดซาวคือบ้านกองคำ
ครับครับ
แล้ววันนี้ไม่ได้เล่นสงกรานต์แล้วครับ
<laughs>
อ๋อคือขายของเสร็จแล้วจะไปต่อ อย่างนี้ได้เจอวันนี้กองคำอยู่บ้านไหม ไม่รู้ไม่ได้คุยกัน
ต่างคนต่างทำงาน
ชื่ออะไรนะพี่ลืมละ
อ๋อ ชื่อ
เออชื่อหอม
น้องหอม
น้องหอม
อ๋อครับครับครับ <laughs>
น้องหอมบ้านกล้อง หมดสิทธิ์ลำยังตอนนี้หมดสิทธิ์ลำหรือยัง
ครับ
ยัง
อ๋อยังมีสิทธิ์อยู่อ๋ออโลนะ
<laughs>
น้องก็สูงมากสูงเท่าไหร่ สูงกว่าแป้งนะ
<laughs> สูงกว่าแป้งเลยขอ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 รบกวนยืนยืนได้ไหมยืนยืนยืนแป๊บเดียว
จริงๆยืนยืนให้พี่ดูยืนให้พี่ดูหน่อยไหมอ่านี่ครับน้องสาวเขาน่ารักมาก
ครับยืนแป๊บเดียวแล้ว
เดี๋ยวดูไปยืนคู่กับแป้งได้เลย
โอ้โหสูงมากเลยอ่ะ
ดูแป้งมาแล้ว
ดูดูสูงมาก
ทีมฮักรักสาวทุกบ้านมาแล้วแป้งแป้งมายืนคู่เลยดิว่าสูงพอกันนะน่าจะสูงมากอ่ะ
<laughs> ครับ เป็น ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้อ่าน้องแป้งน้อง น้องกวางครับ ยืนคู่กันโอ้
สูงมากเลย
ครับก็สูง
จะให้ดูความสูง
<laughs>
มาทำไมเนี่ยเอาโลนะ
โอ้พี่แน่ทำอะไรเนี่ย
อาโลโลนะ
นึกไม่ถึงเลยจะทำกันแบบนี้
ครับ
นี่หมวยใส่ตรงนู้นไม่ทัน
เอาเรา
โอ้
เอาโล
สาวเชียงตุงเราสูงจริงๆนะเนี่ยโอ้สุดยอดเลย
สูงมากเลยนะครับนะครับ
ขอบคุณครับสูงสูง
นี่นี่ขนาดไม่ได้ใส่รองเท้านะครับ
นี่คือลาลาเกาหลีหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
สาวคนในพันลำครับเดี๋ยวพาไปแต่งงานที่วันแอนนะครับผม
ดูฟันแกที่ดำไหม โอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
อ่าดูหนวด
ขอบคุณมากครับ
ครับน้องน้องหอม
ก่อนเนี่ยหนวดยาวแล้ว
ขอบคุณมากครับ
พี่เท่าแล้วพี่ไม่ว่าอะไรหรอกมา
เออเท่าเท่าหัวงูหรือเปล่า
อ่าต้นคลิปขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมเซตไม้กันสั่นผิดไปเลยนะครับมันก็เลยสั่นหน่อยครับ ถ้าภาพช่วงต้นคลิปอ่าสั่นมากก็ขออภัยด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
พอดีผม พอดีมีมันมีเหตุขัดข้องนิดนึงครับ ขออภัยจริงๆครับ อ่ะดูกันต่อดีกว่านะครับ สีสัน ที่กาดเต่าครับอ่ะ ขายของไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นหน่อนะครับหน่อ
หนอคำ
หน่ออะไรครับ
หนอขม
หน่อขมอ๋อครับครับหน่อขมนะครับเนี่ย โอเคครับขอบคุณครับ <laughs> หน่อขมนะ <laughs> ครับ อันนี้ใบอะไรนะครับ ใบ ผักอุ่มผักอุ่มนะครับ <laughs> ครับอ่าเป็นอย่างนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อืม
เสื้อ
นี่นี่เป็นเส้นนะครับนะ ถั่วงอกครับอ๋อ อันนี้เหมือนข้าวแตนเลยหรือเปล่าเนี่ยอันนี้อันนี้ข้าวข้าวอะไรครับ
เข้าตาวันว่ะ
ข้าวข้าวตาล
เข้าตาวันเข้าตะวัน
ข้าวตาวันอ๋อคล้ายๆข้าวแตนที่ประเทศไทยเลยครับเนาะ ครับครับอันนั้นข้าวตาวันเหรอเดี๋ยวเขาดูหน่อย อืมเป็นอย่างนี้นี่เองฮะ ครับ
เข้าตะวันเจียงตุงว่ะ
อ๋อครับครับ <laughs> ผมครับ อ่าสีสันวันนี้ครับ
ถ้าเราปล่อยนาทีแล้ว
<laughs>
ไอ้หนอแสงอยู่วันนี้ไปจับได้
ไหนไหน
เดี๋ยวพี่อยู่ไม่ต้องกลัวอีกสองสามวัน
อ๋อแคบหมูเป็นอย่างนี้เหรอ
สามวันขาดได้ถ้ามีสาวพี่
อ๋อเดี๋ยวขอทายนะแคบหมูเหรอนั่นน่ะ
พี่ไม่ไปแล้วพี่เบื่อแกหลอกไปแถวร้านต้มเหล้าร้านอะไรแกก็ไม่รู้
มันมันเป็นแค่หมูที่ยังไม่ได้ทอดเตื้อ ถ้าทอดก็จะเหมือนที่เขาซื้อกิน
อ๋อ แคบหมูที่ยังไม่ได้ทอด
ใช่
อ๋อครับอืมเป็นอย่างนี้นี่เองฮะ <laughs>
ปิดคลิปการมาเที่ยวกาดจ่ายว่าบรรยากาศ
ครับ เป็นอย่างนี้นี่เอง
กาดเต่านะครับกาดที่สามโอ้ขนาดนี้
อ่ะ มันฮะบอกไฟบอกไผ่ บอกไผ่อ๋อที่นี่ว่าบอกไผ่
ชื่อมัจจี้นะเจ้า
อ่าอันนี้ภาษาไทยก็อ่าภาษาเมืองว่าบอกไฟ
บอกให้ปีใหม่บอกให้ปีที่ปีใหม่
บอกไฟบอกไผ่นะครับ อ๋อครับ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 บอกบอกไผ่ปีใหม่ <laughs> เอาโชคเอาใจเอาโชคเอาชัยนะครับเนาะ
เอาจกเอาใจ เอาใจ
ครับครับอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองฮะ ครับ
ชื่อไปตัวไอ้บอกทั้งหมด
ครับยาวเลยนะ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> ครับ บอกไพ่บอกไพ่
ใครบอกใคร
ครับ <laughs> อืม แป้งหิวไหมคะอยากกินเลยไหม
เอาเมื่อกี้เพิ่งกินมาค่ะไม่หิว
อ๋อไม่หิวอะเนาะอ่ะ หิวไหม อ๋อ อะไรเนี่ย ไหนไหนอ๋อนี่น้ำอ้อยเนาะ
แบบนี้เลยแบบน้ำอ้อย
อ๋อเป็นอย่างนี้นะครับอืม โอเคครับน้ำอ้อย อันนี้ก็ มะเขือส้มหรือเปล่าครับ มะเขือส้มอ๋อขอบคุณครับ <laughs> มะเขือส้ม ครับ มะเขือส้มกับมะเขือเทศหรือเปล่าน่าจะเหมือนกันครับ อ่ะ เดินทางมาก็น่าจะดูกันครบตลาดแล้วเป็นบรรยากาศโดยรวมของที่นี่นะครับกาดเต่าครับ ช่วงตอนนี้ก็ถ้าเป็นเวลาไทยก็เก้าโมงเจ็ดสิบนาทีละ ตอนนี้ก็น่าจะแปดโมงสี่สิบนาทีของเวลาของที่นี่นะครับ สีสันการเดินตลาดครับที่กาดเต่า เบียร์ทิทมนแบกเป้ที่กินความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับและพบกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับ